วันนี้คุยเรื่อง ถูกหลอกไปสมัครงานแล้วปลดทรัพย์ เอ๊ะ ทำอย่างไรดี สวัสดีคร
สวัสดีครับผม
ับ ผมทนายความรณรงค์แก้วเพชรนะครับ
อ่าอยู่กับผู้ช่วยธนพลครับผม
เฮ้ย วันนี้ผมยอมไม่ได้คุณธนพล
ยอมไม่ได้เลย
คุณหยิบประเด็นเรื่องที่แบบเด็กกำลังตกงาน
อืม
หางานทำ
อืม ครับ
หากินบนความทุกข์ร้อนของคนหางาน
อืม ฮะ เรื่องนี้ คือเกิดขึ้นเนี่ยคือเขาไม่ได้ว่าตกงานนะเขาก็ทำงานอยู่แล้วแต่คือมีเพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่ง คือเขาก็ไม่รู้จักนะว่าเป็นใครนะแต่เขาก็โทรมาถามเนี่ยบอกชื่อสมมติชื่อเดนนายดอเด็กเฮ้ยดอเด็กเฮ้ยเป็นไงบ้างวะอย่างงู้นอย่างงี้เฮ้ยพี่มีงานให้ทำเออเขาก็พูดมาเอ้ยเหมือนรู้จักกันอะไรเงี้ยแต่คือเป็นพี่ที่คณะเขาเรียนพวกเกี่ยวกับพวกช่างอะช่างศิลป์พวกอะไรพวกเนี้ยครับ
อืม นี่คุณผู้ชมต้องฟังดีๆนะเพราะว่าไอ้วิธีเนี้ยโห
ครับ
สุดยอดเลยอะ
วิธีการหลอกนะ
วิธีการหลอก
ค่อนข้างน่ากลัวนะ
อ่ะต่อเลยครับ
ฮะก็คือเขาบอกเนี่ยจะให้ไปช่วยทำงานเกี่ยวกับรีสอร์ทออกแบบรีสอร์ทที่ต่างจังหวัดนครนายกอะไรเงี้ยเฮ้ยพี่เพื่อนพี่เขาจะเปิดรีสอร์ทอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวลองเข้ามาคุยนะพี่ก็โม้เขาไปเยอะว่าน้องเก่งอะไรน้องดอเนี่ยเก่งนู่นนี่นั่น
อืมอืม
พอแล้วเฮ้ยเออพี่มันจะดีเหรอ พอพูดถึงตัวเงินครับ เอ้ยเดี๋ยวพี่ให้เงินน้องเงินเดือนอ่ะสี่หมื่นกว่าบวกค่าคอมที่เขาจะมาพักกันเฮ้ยสี่หมื่นกว่าเว้ย
เออ เยอะว่ะ
บวกค่าคอมเว้ยค่าคอมก็ต้องมีสักสิบเปอร์เซ็นต์บ้างอะไรบ้างมีห้าหกหมื่นอ่ะเฮ้ยจากที่เดิมอยู่ก็หลักหมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ยเรียบร้อยไป
ค่าคอม
ตัดสินใจไปครับ แต่ว่า พอที่เขาจะไปเนี่ยเอ้ยพี่ต้องทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้เขาใช้แบบพวกโทรศัพท์แบบ iPhone บ้างใช้นาฬิกงนาฬิกามี Mac ไง พวกออกแบบเขาจะใช้ Mac ในการออกแบบเขาบอกเฮ้ยไม่น้องไม่ต้องเอา Mac ไม่ต้องเอาอะไรอย่างงี้มาโชว์นะเขาเข้าใจเขาว่ามาโชว์
ให้เก็บไว้ใน ให้เก็บไว้ในกระเป๋า
เออให้เก็บไว้ในกระเป๋า
และให้ไปใช้อะไรนะ Samsung Hero แทน
เออให้ใช้แบบมือถือห่วยๆแทนอะไรเงี้ยเผื่อเจ้านายเขาจะได้เห็นใจแล้วรับน้องก็ทำงาน
อืม
ให้ดูเป็นแบบเด็กแนวแนวช่างอะไรอย่างงี้ไม่ต้องแต่งตัวผูกไทไหมไม่ต้องเดี๋ยวใส่ชุดธรรมดาไป อ่าไปไปมาอ่ะก็นัดไปเจอที่นครนายก
ก็ไป
ก็ไปพอโทรหาพี่ที่เป็นรุ่นพี่เนี่ยโทรหาเอ้ยเฮ้ยเออที่โทษทีตอนนี้ติดติดประชุมอยู่เดี๋ยวให้เจ้านายเขาไปรับแล้วก็สัมภาษณ์เลยแล้วกันเดี๋ยวพี่ตามไป
อืม
อันนี้ก็งงๆเฮ้ยอะไรวะก็ไม่ได้เอะใจอะไรสักพักหนึ่งเจ้านายโทรมา เออก็คุยปุ๊บนัดเจอสถานที่กันคุยนู่นคุยนี่กันโอ้อะไรยังไงปุ๊บก็เขินคุยสัมภาษณ์งานอ่ะ สุดท้ายแล้วคุยไปชั่วโมงกว่ารับน้องเข้าทำงานเออนี่ก็ดีใจเออเฮ้ยจะได้อัปเกรดชีวิตตัวเองหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็ถามว่าเอ้ยจะเริ่มงานได้เมื่อไหร่อ่ะช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงกลางเดือนเขาบอกเอ้ยเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ ไปถ้าไปลาออกก่อนเลยต้องเป็นต้นเดือนหน้านะพี่นะเออก็โอเค นี่มีอะไรเออ เมมบงเมมเบอร์อะไรก็เรียบร้อยแล้วแหละเออเดี๋ยวพี่ไปหาอะไรกินพี่หิวข้าวแล้วน้องน้องน้องดออ๋อได้ครับพี่ได้ครับก็ไปกินข้าวกันพาไปกินแล้วอยู่ๆมีสายโทรมาไงไอไอไอรุ่นพี่เป็ดนั่นแหละแม่งเอ้ยโทรมาหาเจ้านายเขาไอ้เนี่ยเอ้ยงูอย่างงี้มีประชุมเฮ้ยพี่มีประชุมกับน้องดอ พอมีประชุมเสร็จพาไปกินแบบเซเว่นละกันเอ้ยพี่กินง่ายๆไงขนมปงขนมปังไส้กรองไส้กรอกอันให้น้องไปสามร้อยบาท
อืม
ก็ซื้อมาเต็มเลยน้อง เห็นเห็นเขาเห็นเป็นพี่ไงเอ้ยโอเคจะเป็นเจ้านายอยู่แล้ว ฝากกระเป๋าไว้บนรถ นะครับแต่คือคือต้องบอกอย่างงี้ว่าเขานั่งรถเมล์ไปนะนั่งนั่งรถบขสไป นั่งรถทัวร์ไปไม่ได้เอารถส่วนตัวไปนะก็เพื่อที่จะบอกให้เป็นซ้อมซ่อหน่อยเพื่อจะได้นั่นนะ
คือ
อืม
มันบอกว่าให้เอาของราคาแพงในตัวเครื่องประดับ
ทรัพย์สินทั้งอย่าง
เอาใส่ในกระเป๋าไว้ไงเวลาไปเจอเจ้านายจะได้รับง่ายๆ
ใช่ครับ อืม
แล้วเจ้า
แล้วก็ไม่ต้องเอารถไป
ใช่แล้วเจ้านายเนี่ยถอดแหวนทอง
อืม
ฝากไว้ในกระเป๋าน้องคนนี้ด้วย
ก็คือเหมือนแบบซื้อใจไงอันนี้ผมลืมเล่าตรงนี้ไปครับ
จิตวิทยามาก
ใช่ก็คือเหมือนซื้อใจเอ้ยเดี๋ยวพี่พี่ให้น้องเอ้ยพี่ถูกใจน้องอะไรเงี้ย
ถูกชะตา
อ่าถูกชะตาถูกชะตา
ถอดแหวนให้เลย
อืมพอแล้วสุดท้ายแล้วอ่ะก็เข้าน้องเซน้องเข้าไปเซเว่นมาใช่น้องดอเด็กเข้าเซเว่นไปซื้อของมาเต็มที่เลยเงินหมดละ ไม่เจอใครเลย หน้าเซเว่น
เฮ้ยเจอเจอ
เจออะไรครับ
เจอวินมอไซค์
พี่วินอยู่หน้าเซเว่น
วินมอไซค์ถามว่าโดนอีกแล้วเหรอ
ทุยไม่ใช่สิ โดนอีกแล้วเหรอ
เขาบอกโดนกันมาสี่ห้าราย
เขาบอกเดือนนี้ครับ
ดอเดือนนี้
เดือนนี้โดนมาสามสี่รายแล้ว โอ้โห ช่อโกงเขาเรียกช่อโกงไหมเนี่ย
ไม่แล้ววินมอไซค์รู้ไหมทำไง
อืม ทำยังไง
อ๋อผมพาไปแจ้งความประจำ
อ๋อพาไปแจ้งความประจำไถเงินน้องเขาอีกอย่าบอกโอ้โหแม่ง อันนี้พูดเล่นนะครับคือพี่วินเขาก็ไปส่งฟรีแหละตำรวจเขาเขาเอ้ยเออพอโดนรู้อ่ะก็ให้เงินมาร้อยหนึ่งหน้านั่งรถเข้าไปในกรุงเทพ สรุปแล้วคือแม่งฟาวเลยอ่ะ
ไม่แต่แต่ตอนแรกน้องคิดว่าเฮ้ยพี่เขาไปขับไปกลับรถหรือเปล่าวะ
อ๋อ
ยังยืนรออยู่
อ๋อ ยืนรออยู่ประมาณสิบห้าทีมันก็รู้แล้วแหละ เออ
ไปกลับรถหรือเปล่าวะโทรศัพท์อะไรก็ไม่มีอ่ะ
อืม กด
กระเป๋าตรงกระเป๋าตังค์อยู่ในกระเป๋านู่นหมดเลย
ใช่ ไอโฟน ไอโฟน เครื่องมงเครื่องแม็กเรียบร้อย
โอ้ยเบ็ดเสร็จก็เป็นเกือบแสนนะ
เหรอ
เออเดี๋ยวนี้มือถือแพง
อืม มือถือเราแม็กเครื่องก็สี่หมื่นแล้ว
มีบัตรอะไรอีก
ฮะ อืม เข้ากฎหมายอะไรครับอย่างเงี้ย
คุณรู้ไหมว่าเรื่องเนี้ย
ครับ
ยากมาก
ยากยังไงอ่ะ
ที่จะไปเอาของคืน
อ๋อ กรณีนี้ไม่ต้องเอาของคืนแล้วเอาแม่งเข้าคุกเถอะ ฮะ
ไอ้กรณีเนี้ย
ครับ
ทางกฎหมายนะเขาเรียกว่าการลักทรัพย์
อืม อืม ลักทรัพย์
อืม
ครับ
แต่ถ้าคุณสามารถหาไอ้รุ่นพี่คุณเนี่ยที่มันโทรมาหาคุณได้ว่ามันเป็นใคร
อืม
มันก็จะเป็นเรื่องของการร่วมกันลักทรัพย์
อืม
โทษก็จะหนักขึ้นมาอีก
ครับ ลักทรัพย์
อืม
แล้วโดยใช้อาวุธมา
ไม่
ใช้พาหนะ
กรณีนี้ทางกฎหมายเขาเรียกว่าการลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะ
อื มแล้วโทษเป็นยังไงอะครับ
ก็ถ้าลักทรัพย์ธรรมดาก็โทษไม่เกินสามปี
อื
โดยใช้ยานพาหนะก็บวกโทษไปกับบวกโทษไปครึ่งหนึ่ง
ม
สามปีก็กลายเป็นสี่ปีหกเดือน
อืม อ๋อสี่ปีครึ่ง
อืม
เหรอ
ก็ธรรมดา
ธรรมดา
เพียงแต่วิธีการ <laughs> วิธีการมันไม่ธรรมดา
ธรรมดามากเลยเหรอ อืม
นี่มันเป็นขบวนการ
ใช่ นี่คือเป็นขบวนการนะ ผมต้องบอกน้องๆนะต่าง ที่ต่างๆนะว่าต้องระวังนะสมัยนี้นะ จะเป็นรุ่นพี่หรือจะเป็นอะไรนะเฮ้ยเราต้อง save ตัวเองนะ อย่างน้อยเราต้องขับรถของเราไปนะ
ไม่มีบ้านจน
เออ ถ้าไม่มีบ้านจนก็มาพบครึ่งทาง ไปไปหาเขาไม่ได้นะ ต้องพบครึ่งทางอย่างเช่นเขานัดนครนายกมาเจอตรงแถวมหาชัยแล้วกันคนละเส้นกัน
คนละทางคนละโลกเลย
<laughs> ฮะเขานัดเจอที่มันครึ่งทางทุกอย่างต้องครึ่งทางหมดเออถ้าอย่างนั้นก็ไปที่อื่นเออเราปฏิเสธไปเลยเราอย่าเอาใช้ตัวเงินนะ
หรือหรือไม่นะ
คุณต้องดูว่าเป็นเงินสี่ห้าหมื่นนะต่อเดือน
มีวิธีง่ายกว่านั้นนะ
ครับ ใช้ยังไงครับ
น้องๆ จำเบอร์ของทนายคู่ใจเอาไว้
ศูนย์เก้าสองสี่ห้าสามสามสามเก้าสามครับ
ถ้าโดนก็โทรมาถามได้ว่าจะทำยังไงต่อ
อืม ใช่หยอดหยอดตู้มา
อย่างน้อยๆหยอดตู้มา
บอกพี่พี่วินขอเหรียญหน่อย
ขอเรียนหน่อยหยอดตู้มา
หยอดตู้มา
ก็จะได้รู้ว่าเอ๊ะกำลังอาจจะกำลังงงๆอยู่
ครับ อืม ใช่
อาจจะจำเบอร์พ่อแม่ไม่ได้เอาจำ
อืมมึนเลย
จำเบอร์ทนายคู่ใจได้ก็พอ
อืมครับ
ย้ำอีกรอบแล้วกัน
ศูนย์เก้าสองสี่ห้าสามสามสามเก้าสามครับ
ไอตอนนั้นจะไปใช้แอปทนายคู่ใจติดต่อมาก็คงไม่จะได้แล้วล่ะ
ก็ไม่ใช่แล้ว อืมฮะ
เพราะมันไปหมดเลย
ใช่ นะครับผมผมว่าตรงนี้สำคัญนะ
คุณธนพลรู้ไหมตอนแรกคุณธนพลมาคุยกับผมเรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องอีกเรื่องนึง
ต้องระวัง ครับ อืม เรื่องอะไรครับ
เรื่องสมัครสมัครงานเหมือนกัน
ครับ
แต่เป็นเรื่องการหลอกสมัครงานอีกแบบนึง
มีอีกแบบอีกเหรอ
เออ
มีหลายแบบมากเลยเหรอ
ของผมเนี่ย
ครับ
ยังดีกว่าคุณธนพล
ดียังไงครับได้ของคืนมาอะไรอย่างนี้เหรอ
ของผมเนี่ย
ครับ
ผมไปสมัครงานใช่ไหม
ครับ
ผมไปสมมุติผมไปอยากไปสมัครปตทแล้วกันเขาบอกเขาเปิดรับ
อืมบริษัทใหญ่บริษัทใหญ่
บริษัทใหญ่
ครับ
ผมไปไปปุ๊บเขาบอกว่าอ๋อถ้าน้องจะทำงานที่นี่น้องต้องผ่านการอบรม
อืมอบรมอะไรอะ
เอามา เอาอบรมไงจะได้ไปทำงานบริษัทไง
อบรมอะไร อบรมอะไรวะ
ก็อบรมอ่ะเออ
อ๋อ
จะทำงานป่ะ
อยาก
อยากได้งานนะอบรมอบรม
อยากได้งานอบรมเท่าไหร่เนี่ย
สามพัน
สามพัน
เออจ่ายมา
รอ
อบรมเสร็จแล้วก็
อ่ะคือสามพันมันราคาไม่แพงอะก็อาจจะจ่ายได้แต่สมมติอย่างนี้โดนไปสักพันคนนะ
เออ
สามล้านนะ
<laughs> ก็อบรมอ่ะ
แล้วไปอบรมจริงไหมเนี่ย
ก็อบรมจริง
รอ
แล้วพออบรมเสร็จแล้วก็ก็น้องก็ไปสมัครเอาดิ
อ๋อ รอ เอาเฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ย
<laughs> เฮ้ยก็ไม่ผิดกฎหมายนะคุณ
อันนี้คนในคนในมันต้องนั่นแล้วนี่
เฮ้ยไม่อันนี้ไม่ไม่ผิด
คนในมันต้องเป็นหนอนแล้ว
อันนี้ไม่ผิดกฎหมายนะคุณ
อืมครับ
ก็เนี่ยเปิดรับสมัครงาน
อืม
อยากได้ใช่ไหม
อืม
อบรมก่อนอบรมอบรม
อืมอันนี้ผิดไหมเนี่ยผิดข้อหาอะไรครับเนี่ย
อบรม ไม่ผิด
ไม่ผิดเลยเลย
จะผิดอะไรอ่ะ
เอาเหรอ
เขาไปหลอกคุณไหม
ไม่ได้หลอกนี่มันบังคับนี่หว่าไม่ได้หลอกกูเลย
<laughs> ขบวนการนี้มีเยอะตอนนี้
อืม
กำลังระบาดอยู่แถวแถวแถวในกรุงเทพเนี่ย
ต้องระวัง ต้องระวังเลยนะไม่ว่าจะกรุงเทพหรือคนต่างจังหวัดแหละ อืม
เพราะว่ามาสมัครปุ๊บเฮ้ยต้องมาจ่ายค่าอบรม <laughs> เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวก่อนมันมึงเป็นหน่วยงานรัฐเหรอต้องมาอบรมก่อนเนี่ย
นั่นน่ะสิ โอ้มันไม่ใช่นะ หรือว่าถ้าแบบเจอเคสนี้นะโหลดแอปทนายคู่ใจนะครับผมโหลดได้ฟรีที่ iOS แล้วก็ Android นะครับพิมพ์คำว่าทนายคู่ใจบน App Store นะครับผม นะหรือว่าดูรายการย้อนหลังนะฮะที่ ยูทูบ ดอท คอม นะครับพิมพ์คำว่าทนายคู่ใจ หรือว่าโดนประเด็นนี้แล้วด่วนๆนะครับผม ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า สาม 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 เก้า สาม นะครับผม ก็ติดตามรายการได้นะคลิปตัวอย่างหรืออะไรเงี้ยเยอะแยะนะควรต้องศึกษาและต้องรู้แล้วครับกฎหมายไทยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ